มาจากแกงขี้เหล็กฝรั่งจ้ะพี่น้อง <laughs> แกงสะเดาฝรั่งแทนขี้เหล็กเนาะจ้ะ ฮ้อนๆได้จ้ะนี่จะแซ่บขนาดจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเด้อจ้ะพี่น้อง สวัสดีวันหยุดวันแรงงานจ้ะนั่งกินอยู่ระเบียงแดดกับซ่องกับบานอยู่โอ้ยตะเวนก็จะเป็นมาออกย้ำคนหิวเนาะ ลุยกันเลยค่ะ เขาตุยรวด อืมแซ่บ ขยายขมน้อยกับต้ม ต้มล่างน้ำเดียวก็พอขันหมักขม เพราะแกงเดียวคือจังอัน ผักขี้เหล็กบ้านเขาแหละผักขี้เหล็กแดง ขมไปไหม อืม อ้วนๆหัวดีดีจ้ะ อืม อันนี้ต้มล่างสวงน้ำเนาะจ้ะพี่น้อง บ่ขมค่ะ แซ่บ หวานอ่อน เอาไปแกงใส่กะทิสิแซ่บ แล้วแต่คนมัก แกงไทย น้ำมันออกใหม่ๆหยอดแล้ว หยอดร้อน ไปจะไปเก็บมาแกงมากินจ้ะพี่น้องแซ่บ แต่ว่าข้าวต้มเอาไปอัดแข็งมันเป็นอีกจังหนึ่งได้ปะเนี่ย รสชาติ น้ำออกใหม่ๆสิไปเก็บมาแกงหรอจ้ะ รสชาติคือผักขี้เหล็กป่านเขาเลยจ้ะ อืมห่อนแต่ปะเนี่ย ไอ้เหี้ยแตกนะทอก็จังสิมีแห้งจ้ะ โอ้แซ่บพี่น้อง คือว่าละจ้ะ ยอดมันกำลังออกนี่ยอดใหม่ๆนี่เก็บมาแกงมันแซ่บจ้ะ คือผักขี้เหล็กบ้านเฮาจ้ะ อืม แซ่บ อีกคำก่อน เดี๋ยวสิกินต่อ เมนูผักป่าอยู่ต่างแดน ไปเลยจ้ะทุกคน แซ่บแซ่บจ้ะผู้ใดอยู่ต่างแดนลองเก็บมาแกงกินเบิ่งเด้อจ้ะ ว่าเป็นผักขี้เหล็กบ้านเฮาบ่ล่ะ สูตรแกงก็ลงไปแล้วจ้ะขอบคุณทุกกำลังใจที่เขามารับชมเด้อค่ะกินแซ่บนัวครัวแท๊ดซี่ฝากเป็นกำลังใจนำเด้อค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นำเด้อค่ะบ๊ายบาย